กฐินเนี่ยเป็นเรื่องของผ้าผืนเดียว บรรดาผ้าของพระสามผืนนะ ก็คือผ้า สังฆติเป็นผ้าสองชั้นไว้ห่มกันหนาวผ้าอุตราสงคือผ้าห่มเนี่ยอุตราสง แล้วก็ผ้าอันตรวาสกคือผ้านุ่ง พระต้องการกฐินด้วยผ้า สามผืนนี้ผืนใดผืนหนึ่งแค่ผืนเดียว ฉะนั้นถึงโยมจะเตรียมเป็นไตรไว้พระก็การแค่ผืนเดียวอยู่ดีแล้วจะการผืนไหนล่ะ ก็ผืนไหนที่เก่า คือพระก็จะมีการเลือกกันว่าจะให้รูปไหนกรานใช่ไหม ก็ต้องเลือกจากผู้ที่มีจีวรเก่าคราวนี้ถ้าเกิดเก่าหลายรูปก็ให้พระเถระก่อน จริงๆไม่ต้องไปคิดมากเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าสุดท้ายรูปอื่นก็ต้องได้อยู่ดีด้วยไม่ใช่ได้จากพระรูปที่การนะ เพราะปกติกฐินก็ไม่ใช่มีแค่ผ้าชุดตอนนั้นใช่ไหมก็ต้องมาเป็นถวายครบนั่นแหละ ฉะนั้นช่วงกฐินจะเป็นช่วงที่พระจะได้จีวรลาภกันทั่วถึงเลย เป็นช่วงที่พระจะเปลี่ยนจีวรกันฉะนั้นใครผ้าเก่ามากี่ปีก็ตามพอช่วงกฐินก็จะได้โอกาสได้ผ้าใหม่และ ท่านจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็เรื่องของท่านนะนะแต่ว่าท่านจะได้ลาภตรงนั้นต้องมีคนการเพราะอะไรเพราะว่าจะมีวิธีการ ตามพระวินัยเพื่อจะได้ได้อานิสงส์กฐินจึงต้องมีการการโดยภิกษุรูปหนึ่ง ฉะนั้นการที่มีรูปหนึ่งเป็นผู้การกฐินเนี่ยเพียงแค่ให้ได้อานิสงส์กฐินเฉยๆไม่ใช่ว่าจะได้ผ้าเฉพาะรูปนั้น แล้วก็คนที่จะเลือกเนี่ยก็ไม่ใช่โยมด้วยโยมไปเจาะจงไม่ได้ว่าจะให้รูปนั้นรูปนี้ครองผ้ากฐินอย่างเงี้ยไม่ได้ เจ้าภาพไม่มีสิทธิ์ไปเลือกตัวนั้นนะ ต้องให้คณะสงฆ์นี่แหละประชุมกัน แล้วไม่ได้ประชุมกันก่อนด้วยประชุมกันวันกฐินนั่นแหละ นะมาดูกันว่าใครผ้าเก่านะผืนเดียวกลานนะก็ใช้สังฆติอุตราสงหรืออันตรวาสกที่ตัดเย็บถูกต้อง เย็บถูกต้องคือต้องมีการตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็มาประกอบกันนะ สังเกตผ้าพระบ้างไหม จะมีเป็นขันเป็นรอยปัก รอยต่อๆ เนี่ยเรียกว่าขัน จีวรของพระต้องเป็นแบบนี้ถึงจะใช้การกฐินได้ ถ้าเป็นผ้าเปล่าๆผืนเดียวเงี้ยไม่ได้ ก็จะมีปัญหาได้จุดหนึ่งก็คือบางที่เขาจะใช้วิธีการเย็บหลอก เย็บหลอกคือไม่ได้ตัดจริงใช้วิธีการล้มตะเข็บหลอกเอาเหมือนหน่อยไหมทำรอยไว้เฉยๆอ่ะเหมือนกับเย็บมาต่อแต่จริงไม่ได้ต่อก็ไม่ได้เป็นผ้าที่ไม่ได้ตัดก็อาจจะต้องสั่งพิเศษเอาอะไรอย่างนี้นะถ้าเกิดเจ้าภาพที่เขารู้วินัยนะ ปกติเจ้าภาพก็ต้องมีการถามพระก่อนนั่นแหละถ้าเกิดเขาถามแล้วพระก็บอกได้แนะนำได้แต่อย่าลืมว่าต้องให้เขาถามก่อน นี่แหละปัญหาเหมือนกันนะ ถ้าใครรู้ดีไม่ยอมถามเลยก็ยุ่งเหมือนกัน คือเรื่องเกี่ยวกับวินัยพระมันมีความซับซ้อนอยู่ด้วยนะ พื้นที่กลางนั้นเป็นผ้ากฐินแล้วผ้าที่เหลือจำนวนมากนั้นเป็นอะไรล่ะคราวนี้เพราะว่ามีผ้าหลายผืนใช่ไหมมาด้วยกัน ก็เป็นบริวารกฐิน หรือว่าเรียกว่าอานิสงส์กฐินก็ได้